สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแน็กฮันเตอร์นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Kamen Rider Ryuki นะฮะหลังจากที่ผมปลดล็อก Knight Service ได้แล้วนะครับจากการ์ดมาเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ เฮ้ยกดไม่สุดไม่เป็นไรหรอกระดับ Knight Service นะครับต้องบอกก่อนนะว่าด่านนะมันจะเล่นได้แค่รอบเดียวนะครับผมเข้าไปตั้งค่าในตัวเกมมาให้มันเป็นแค่รอบเดียวนะผมชอบเล่นรอบเดียวแล้ว เล่น2รอบแล้วมันรู้สึกเสียเวลาไงก็ไม่รู้นะครับมาเดี๋ยวผมมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูเลย
仮面ライダーだからこそ。理由はそれだけでいい。
โอเค ต้องบอกก่อนนะถ้าเราเล่น Knight Service จบมันจะปลดล็อกริวคิเซอร์ไวนะครับ แล้วพอเราเล่น2ตัวจบน่าจะปลดล็อกริวงะนะถ้าจำไม่ผิดนะอุ้ยแม่งเอ้ยเสียหมด ซูไรกุเมนโต โอ้โตเมนโต เยี่ยอย่างเท่ พลังทอร์นาโดรู้จักเปล่า ใช้การ์ดให้หมดนะครับผมอยากจะรู้ไง มา ดู final มั่งนะครับของ Knight Service ว่าเป็นยังไง เฮ้ย อ๋อเป็นมอไซค์เหรอ ผมคิดว่าของริวคิน่าจะเป็นเหมือนของไนท์เซอร์ไวเนี่ย
戦い続けることだけが
โอเค
神崎士郎へ。
โอ้เสียงยังพูดไม่จบเลยผมกดข้ามไปแล้ว ประมาณนี้ นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเป็นปืนได้ด้วยเหรอ ตามจริงอะผมนึกว่าริวคิจะได้ก่อนไนท์นะครับแต่ไนท์ต้องได้ก่อน ไปเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโอจานี่มันสุดยอดจริงๆ โอ้มา โห เรียกมางี้เลยเหรอ มาเดี๋ยวโดนของเราบ้างดีกว่า อัลโตเมนโต โหเกือบตาย เอาไงดี เรียกมาบ้างนะครับ ตายแค่นี้ก็ตายแล้วมั้ง เกือบอีกเหรอ มาขอสักเฮ้ยขอสักที เรียบร้อยครับโอจา เฮ้ยปกติโอจานี่มันต้องมารอบสุดท้ายนะทำไมมันมาก่อนนะ รอบสุดท้ายอาจจะเจอกับริวงะไม่ริวงะก็ริวคิเซอร์ไวนะครับ
仮面ライダーだから。
มา
理由はそれだけ。
โซดา เจอกับโซดา เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงมาสิ ซูไรโกเมนโต โอ้ แค่ฟันแค่นี้ก็จะตายแล้วพวกเนี้ย มาขอใช้การ์ดนี้บ้าง อาโตเมนโต มาใช้ปืนบ้างนะครับ เราก็มีเว้ยลูกดอกนี่ไง ผมไม่แรงเลยอะ ไม่แรงเลยนะเนี่ย มา ตูเมนโต โอ้ไม่ตายนะครับ มาขอสักทีแล้วกัน นี่ไงทีเดียว เรียบร้อยครับโซด้า คว่ำไป ต่อไปตัวอะไร
仮面ライダーだから戦う。
เจอกับไนท์ครับ
理由はそれだけでいい。
<laughs> ฝาแฝดกันปะเนี่ย มาจ้วงอย่างเดียวอุ้ย นี่ไงมาสิ โซโตเมนโต เฮ้ยมันจะเรียกขังคาวมา เดี๋ยว นี่ ผมไม่ใช้ final ดีกว่าขี้เกียจว่ะ ห้ามยาวไปหน่อย เราก็มี ไม่ใช่ว่านายมีคนเดียวนะนาย โหยุบแค่แบบ กระปิ๋ว ออโตเมนโต มึงไอเดียวตายนะครับ ชิงโตเมนโต โอ้โหแม่งเอ้ย เรียกก่อนนะ ใช้ไม่ทันเลยนะครับ มาใช้เลย ตัวนี้ขอแบบอลังการงานสร้างหน่อยตัวเองนะครับ เรียบร้อยระเบิดไปซะ <laughs>
戦い続けることだけが神崎士郎へ。
ต่อไปเจอกับใครเอ่ย
仮面ライダーだから戦う。
เตะที่ 5นะครับ เจอกับ
理由はそれだけでいい。
เวอร์เด ชิงโทเมนโต <laughs> ยิงไป นี่ไง เอาสิ เอาสิ เฮ้ย มันเอามั่งนะครับ เฮ้ย แรงพอได้อยู่นะ นี่ไง ออโตเมนโต เอาเลย มา final ไป ปิดจบไป เรียบร้อยครับ ระเบิดตามแล้วพี่
戦い続けることだけが神崎士郎へ近づく道だ。
ต่อไปตัวอะไร
仮面ライダーだから戦う。
stage ที่ 6 นะครับ โอเคเจอกับไทกะ
理由はそれだけでいい。
นี่ไงผมจ้วงแม่งเลย จ้วงเลย นี่ไงเอ้ย แม่งเอ้ย เฮ้ย นี่ไง สเต็ปผิวว่ะ จิ้มไข่ ปึ๊บ ตุไรโกเมนโต ไม่ได้ใช้อาวุธหรอก เราเรียกสัตว์มาก่อนนะครับ คน เฮ้ย damage โคตรแรงเลยนะครับ
戦い続けることだけだ。神崎士郎へ近づく道だ。仮面ライダーだからこそだ。
มา stage ที่7ริวคิ
理由はそれだけでいい。
เฮ้ยผมว่ารอบสุดท้ายอาจจะเจอเซอร์ไวริวคิหรือไม่ก็ริวงะแน่เลยว่ะ อาจจะมีติดนะเพราะว่าปกติโอจามันจะมารอบสุดท้ายอ่ะ ร้องเสียงหลงเลยเหรอฮะริวคิ อี ฟันไป เฮ้ยเฮ้ยโฮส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  แทงไปนะ ปึ๊บ กาโกเมนโตะเฮ้ย ใช้ก่อน เรียกมาก่อนครับเปิดก่อนได้บูด มาไฟนอลไป ผมไม่ทัน โอ้ my god มาเฮ้ย ไฟนอลก็เดเมนโต เรียบร้อย ระเบิดไป
戦い続けることだけだ。
โอเคครับผมว่ารอบสุดท้ายอาจจะเจอริวงะได้นะ
神崎。
ไม่เคยเจอเลยนะถ้าเราเล่นเซอร์ไวอาจจะเจอก็ได้นะครับ เจอกับตัวอะไรเอ่ย
仮面ライダーだからこそ。
เฮ้ยเจอกับโอดินเฮ้ยตรงคอนเซปต์ซีรีส์
理由はそれだけでいい。
ขอยิงก่อนละ ทำไมกอดอกต่อยกันเหรอ เขามีแต่กอดอกคุยกันนี่กอดอกต่อยมา อาวุธไม่ได้ใช้หรอก ชนแม่งไปเลยเฮ้ย เออตัวเมนโต พลังกระปิ๋วเดียว เนี่ยแทงไปครับ มา ลาก่อนโอดิน ยอ ผมว่าถ้าไม่ตายไนท์กับริวคิน่าจะเหมือนกันนะผมเคยเห็นอยู่นะริวคิก็น่าจะเป็นมอไซค์วิ่งชนเนี่ย เฮ้ยไม่ตาย ไม่ตาย โอ้ my god โอ้ my god เรียบร้อยครับแห้งไป จบไปแล้วฮะกับ Night Survive นะครับผม King Survive Survive <laughs> พูดอะไรของผมวะ มา โอเคครับปลดล็อกริวคิเซอร์ไวแล้วนะครับ นี่ในสุดหน้านี้ก็ขึ้นมาพร้อมกันสักทีนะครับมาเดี๋ยวผมพาไปดูตัวละครก่อนแล้วกัน โอเคครับก็จบไปแล้วกับเนื้อเรื่องของ Night Survive นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ